ก็สวัสดีนะครับสำหรับ ช่อง TANOMPONG STUDIO นะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ คลิป สอน Photoshop นะครับก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็จะเริ่ม นำไฟล์งานเข้านะครับหรือสร้างเอกสารเปล่าสำหรับโปรแกรม Photoshop นะครับก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ
อันนี้ก็เป็น โปรแกรม Photoshop นะครับเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะ เริ่มในการทำ สร้างไฟล์งานนะครับก็คือไปที่ไฟล์นะครับไปที่ไฟล์ คลิกขวานะครับก็จะเจอคำสั่ง new นะครับ คำสั่ง new นี้คือจะเป็นการสร้าง หน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการสร้างเอกสารหรือกระดาษเปล่านะครับ ทีนี้ ในการสร้างเนี่ย มันก็จะมีแพลตฟอร์มนะครับอยู่หลายหลายแบบนะครับก็จะมี Custom นี่ก็คือเรากำหนดค่าเองนะครับ มี ยู เอส Paper นะครับก็จะมีอันนี้ก็คือจะเป็นขนาดกระดาษมาตรฐานนะครับก็จะมีไซส์ ไซส์กระดาษนะครับ ยู เอส Paper ยู เอส Paper ตัวต่อไปก็เป็น International Paper นะครับอันนี้เป็น อ่า International เนี่ยจะเป็นกระดาษมาตรฐานนะครับจะมีตั้งแต่อ่า เนี่ย เอ สี่ เอ หก เอ ห้า เอ สาม นะครับ บี ห้า บี สี่ บี สาม ก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือถ้าถ้ากรณีที่เราจะทำปกหนังสือปกรายงานเนี่ยถ้าเราจะใช้โปรแกรม Photoshop เนี่ยเราก็เลือก เลือก International Paper นะครับเนี่ยคลิกมาเลยครับ แล้วทีนี้เราก็เลือกขนาดกระดาษที่ที่เราต้องการจะทำได้เลยนะครับ ก็จะเป็น preset สำเร็จเนี่ย ผมเลือก เอ สี่ ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เอา International Paper เนี่ยได้ไหมออนอื่นได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะครับเช่น Photo Photo นี่ก็จะเป็นขนาดรูปนะครับสองคูณสามอันนี้ อ่าเนี่ยความ สูงความยาวนะครับอันนี้ค่าจะเป็นนิ้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนนิ้วเนี่ยเป็นพิกเซลเป็นเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรเป็น point ได้นะครับแต่อันนี้ค่าเขากำหนดเป็นนิ้วนะครับก็ สำหรับ Photo นี่ก็จะมีกำหนดขนาดสองคูณสาม สี่คูณหก ห้าคูณเจ็ด แปดคูณสิบนะครับ นี่ก็จะเป็น landscape ก็คือแนวนอนนะครับ ส่วน portrait ก็คือเป็น รูปแนวตั้งครับ ทีนี้ ถ้าผมไม่เอาตามนี้ล่ะผมจะเอา custom ผมจะต้องการสร้างอะไรสร้างพื้นหลัง ให้จอโน้ตบุ๊กนะครับผมก็จะตั้งค่าที่ custom นะครับ ทีนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นพิกเซล เพราะว่าค่าหน้าจอที่ ของโน้ตบุ๊กที่เรารู้ค่าก็คือค่าเป็นพิกเซลนะครับหนึ่งสามหกหก ก็คือความ ความยาวนะครับ ความสูงก็ เจ็ดหกแปดนี่เป็นค่าของหน้าจอ โน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น resolution นะครับจะเป็นเหมือนค่าความเขาเรียกอะไรค่าความละเอียดของ ของเนื้องานนะครับ จริงๆเอาเจ็ดสิบสองก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าอยากให้งานละเอียดก็สามร้อยได้ครับแต่ผมคิดว่าเจ็ดสิบสองก็เพียงพอทีนี้ color color ก็จะมีหลายสีนะครับทีนี้ สีที่มันแสดงกับหน้าจอ คอมหน้าจอโน้ตบุ๊กหรือว่า ถ้าเราจะใช้ในการแต่งภาพหรือทำภาพทำปกก็ตั้งค่าเป็น อาร์ จี บี Color นะครับ ส่วน ซี เอ็ม วาย เค นี่จะเป็นค่าสีสำหรับตั้งค่าที่เราจะ ก็คือสร้างงานแล้วเพื่อปริ้นเลยนะครับก็คือสีตัวนี้ถ้าเราดูในจอมันอาจจะเป็นเพี้ยนหน่อย แต่ว่าถ้าเราออกจากโปรแกรมเราปริ้นเลยมันก็โอเคครับ ส่วนด้านล่างนี้มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นค่าสีนะครับทีนี้ที่โปรแกรมมันล็อกไว้ก็คือ ตัว working อาร์ จี บี นะครับ เอส อาร์ จี บี มันจะมี เอส อาร์ จี บี Adobe Apple อาร์ จี บี นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะให้ดู เอส อาร์ จี บี กับ Adobe อาร์ จี บี สีมันจะ ไม่ค่อยต่างนะครับ ในกรอบสีสีดำนี้ก็คือ เอส อาร์ จี บี นะครับ ส่วนไอ้ขอบนอกเนี่ย จะเป็น Adobe อาร์ จี บี นะครับ ซึ่ง ให้เราเลือกเป็น เอส อาร์ จี บี นะครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกได้ ตามนี้แล้วนะครับก็กดโอเคทีนี้อันนี้ด้านบนสุดตอนนี้ตัวชื่อไฟล์งานเราเราจะตั้งก่อนก็ได้นะครับหรือว่าเราจะตั้งตอนที่เราเซฟไฟล์ก็ได้สมมติผมตั้ง ว่า wallpaper ตั้งก่อนเลยนะครับ ผมก็กดโอเคนะครับ ก็กระดานนี้ก็จะขึ้นมานะครับเป็นกระดาษเปล่านะครับ เป็น background นะครับ ทีนี้ อันนี้คือการสร้างกระดาษเปล่ากรณีที่เราจะทำปก ทำ ป้ายนิเทศป้ายไวนิลหรือว่าเราจะออกแบบต่างๆก็คือเราสร้างกระดาษเปล่านะครับแต่แต่แต่ถ้าเราจะสร้าง จะ ทำอะไรอ่ะจะแต่งรูปเราจะเอารูปเข้ายังไง การเอารูปเข้านะครับเราสามารถคลิกที่ไฟล์ Open เลือกที่รูปภาพ รูปก็จะเข้ามานะครับ สังเกตดูในแถบแถบโซนบนนะครับ หน้าต่างตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมา มันจะโชว์นะครับ เอา โทษทีครับ เอาจอมันซ้อน หน้าต่างโซนบนนะครับเนี่ยตรงนี้ เขาเรียกว่าแถบชื่อเรื่องนะครับโซนนี้ แล้วแล้วถ้าเราไม่กดไฟล์ Open เนี่ย เราเอาเข้าวิธีอื่นได้ไหมได้เช่นเดียวกันครับเช่น ผมคลิกไปที่โฟลเดอร์เลย เนี่ยผมเจอรูปนะครับ ผมต้องการที่จะแต่งรูปนี้นะครับรูปนี้เนี่ย ผมลากเข้าเลยได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่การลากเข้าเนี้ย ให้เราลากไปที่ ด้านบนนะครับของของพื้นที่การทำงานนะครับให้มันขึ้นเครื่องหมายบวกแล้วก็ Copy นะครับเราค่อยเปล่าค่อยปล่อยนะครับ แล้วมันจะขึ้นแถบชื่อเรื่องเป็นแถบที่สามนะครับมันก็จะอยู่คนละงานแบบนี้นะครับ แต่ถ้า เราลากมา แล้วเราไม่ปล่อยข้างบนให้มันมีเครื่องหมายบวกแล้วก็ Copy ปล่อยตรงกลางได้ไหม ปล่อยได้ครับแต่ว่ามันจะไปซ้อนกับ ภาพเดิมที่เราเอาเข้ามาในในครั้งแรกนะครับมันจะไม่สร้างงานใหม่นะครับก็คือมันจะเอามาทับภาพภาพเดิมนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ครับก็คือทับภาพนี้ แต่ถ้าเราลากมา มาใส่ ด้านบนนะครับเนี่ยให้มันขึ้นเครื่องหมายบวกแล้วก็ปีเราปล่อย มันก็จะเปิด หน้าใหม่หรือแถบใหม่นะครับ อันนี้ก็คือการ เอาไฟล์งานเข้าคร่าวๆนะครับก็คือการสร้างกระดาษเปล่า ง่ายๆนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็การสร้างเอกสารเปล่านะครับหรือว่าการ import รูปเข้าเพื่อจะมาแต่งนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ต้อง
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากท่านช่วยกดติดตามด้วยนะครับเพื่อการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ